<laughs> จู่ๆได้ฟังนายพูดแบบนี้ก็ใจหายเหมือนกันนะ ปกติได้เจอกันอยู่บ่อยๆ จู่ๆก็ต้องห่างกันไกลขนาดนี้
จริงเหรอ
อืม
ถ้าส่งข้อความหาเธอจะตอบไหม
ตอบสิ ทำไมจะไม่ตอบล่ะ
ต้องตอบนะ
เสียเสีย ฉันมองนายเป็นน้องชายมาตลอด
รู้แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไปเซี่ยเหมือนก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
แน่นอน เฮ้ยนี่วัวบ้านใครมาอึไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้ย คงผ่านเป็นฝูงเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย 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 ฉันกลับมาอีกแล้ว
เอ้ย ฮ่า
เฮ้ยยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยสักนิด
นี่ ดูสิ บอร์ดที่คุณใช้นั่งสมาธิยังดีอยู่เลย
ขอโทษนะครับ ที่นี่บ้านพักส่วนตัวไม่เปิดให้เยี่ยมชมนะครับ
อ๋อสวัสดีครับเมื่อก่อนพวกเราเคยพักที่นี่เลยแวะมาดูหน่อย
ลูกค้าทั้งสองท่าน ที่นี่ไม่อนุญาตให้เยี่ยมชมและห้ามถ่ายรูปด้วยนะ
อากุ้ย
อากุ้ย
เสี่ยวหูท่านมา
<laughs>
อ๋อสวัสดี
<laughs> สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีโอ้ยคิดถึงจังเลยเมื่อกี้ขอโทษนะตอนนี้นักท่องเที่ยวในชุมชนเยอะมากมีคนมาถ่ายรูปทุกวันนะ
ครับ เหรอ
อ่ะสองคนมาเที่ยวกันเหรอ
อ๋อ ตอนนี้โฮมสเตย์ของประธานสวีทดลองเปิดมีห้องให้เราสองคนวันหยุดพอดีก็เลยถือโอกาสมาพักร้อน
ดีจังเลย งานทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง
ได้คำอวยพรของอาดีมากเลยละ
ผมก็พอใช้ได้แต่พี่ม่านจินดีกว่า
ดีดีดี
แล้วอาล่ะแข็งแรงดีไหม
ฉันแข็งแรงอยู่แล้วนะฤดูใบไม้ผลิฉันไปตรวจสุขภาพมาแล้วส่องกล้องตรวจระบบทางเดินอาหารทั้งหมดไม่มีปัญหาเลยหมอยังบอกอีกว่าร่างกายฉันน่ะ ดีกว่าคนหนุ่มอย่างพวกเธออีก
สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่ดีจริงๆครับ
เขาคือเสี่ยหูนะเมื่อก่อนพักห้องที่นายอยู่นั่นแหละ
อ๋อสวัสดีครับ
ไงสวัสดีครับ
ถ้างั้นเราไปโฮมสเตย์กันก่อนนะอ๋ออาทำงานต่อเถอะ
อ๋อได้ตอนเย็นเดี๋ยวฉันไปหานะ
บอกว่ามาต้องมาล่ะ
ทนุถนอมห้องดีๆนะ
นี่ถูอะไรนะ
อะไรเหรอ
ใช่ขี้วัวไหม
อ๋อก็โชคลาภไง
นี่เป็นภาระให้ฉันถูอีกแล้ว
เหลือไว้ให้เหลือไว้ให้อาหมดเลย
อันนี้
เอาไปไปเถอะเจอกันตอนเย็นนะ
โอเคเจอกันนะ
ท่านมา ฉันเห็นพวกคุณโปรโมทเยอะมาก จะเปิดสาขาเหรอ
เฮ้ยไม่ควรมองโลกสวยเกินไปสิจะบอกให้รู้ว่าปีนี้มีร้านชาเข้าตลาดเยอะมากแต่ว่ามันคล้ายกันไปหมดการแข่งขันยิ่งสูง
นายรีวิวว่าไงมั่ง ว้าว อันนั้นดีไหม
แข่งขันสูงก็ดีนะยิ่งแข่งก็ยิ่งดีทุกคนมุดเข้ากันไปหมด
อาจารย์หู ตอนนี้นายกับพี่ม่านจีนเป็นยังไงบ้าง
เราสองคน dating นัดเดทนะ
ฮะ dating นัดเดทเหรอ
ใช่
ตอนนี้ยังนัดเดทอีก
ทำไมเหรอ แล้วเธอล่ะมีแฟนยัง
หมายความว่ายังไง ดูถูกฉันใช่ไหมฮะ จะบอกให้นะ ฉันไม่ถูกใจคนอื่นเขาน่ะ ไม่ใช่ไม่มีคนมาชอบฉันนะ
ฉันรู้ ตอนนั้นมีใครนะอาหุยใช่ไหม
นี่นั่นมันเรื่องตั้งแต่ปีมะโวแล้ว ครึ่งปีก่อนเขาส่งการ์ดแต่งงานมาให้ฉัน ป่านนี้คงคลอดลูกแล้วมั้ง ยังจะมาล้อเล่นอีก
ไงทุกคน
หงโต้ คุณอาคุณ
นายเขียนได้ดีมากเลย
เล่นไพ่นกกระจอกที่บ้านประธานเซี่ยนะสิ
จะเปิดแชมเปญแล้วนะ
มา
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 เร็วเข้ามาดื่มกัน
มาดื่มกัน
มา
มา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 
ขอบใจนะ
เอาไป
ขอบคุณนะ
นี่
มาพร้อมกันหรือยัง เอาประธานสุยพูดอะไรหน่อยเร็ว
ปรบมือปรบมือ
พูดอะไรหน่อย
พูดเยอะๆเลย
ได้พูดแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่โฮมสเตย์ฟังเสียงลมทดลองเปิดวันแรก ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาจากทั่วทุกสารทิศพากันมารวมตัวกันในวันนี้ มาร่วมกันเป็นสักขีพยานกับบทใหม่ในอาชีพของฉัน เวลาผ่านไปเร็วจริงๆพริบตาเดียวก็ผ่านไปปีนึงแล้ว ตอนฉันมาที่นี่ใหม่ๆ สภาพจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้พบกับทุกคน ทุกคนต่างก็มีความทุกข์ของตัวเอง ดีที่พวกเราผ่านมันมาได้แล้ว วันนี้ได้เห็นทุกคน ชีวิต การงาน ต่างเข้ารูปลงรอย ฉันดีใจมากจริงๆ แน่นอนว่ายังมีประธานเซี่ยของเราด้วย เพราะเดือนลมพัดผ่านของเขาทำให้เราทุกคนที่ดิ้นรนสู้ชีวิต ได้มีโอกาสและพื้นที่ให้พวกเราได้พักหายใจชั่วคราวทำให้เราได้พบกัน
看见划破长夜的流星，风吹起的时候，万里无云。
เหล้ามาแล้วชนแก้ว
ทุกคนทุกคนรอก่อนรอก่อน กติกาเดิมนะ พูดอวยพรก่อนดื่มเหล้านะ เริ่มจากฉันก่อน ขอให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนา
ได้
งั้นฉันขอให้ชุมชนของเรามีรายได้เยอะๆทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
อ๋อใต้ล่าสงบสุขประชาชนร่มเย็น
เยี่ยม
งั้นก็ขอให้โลกสงบสุข จักรวาลสงบสุข
ว้าว
ร่ำรวย
ฉันขอให้คนมีคู่ครองรักตลอดไป
โอ้โห
อิจฉา
เจริญตลอดไปนะ ทุกคนเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปชนแก้ว
ชนแก้ว
มามามา
ได้ โต๊ะเราใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเนาะ
มา
เราต้องขยับขยายบ้างแล้วนะ
อ่ะ อ่ะมามา มาชิมดูรสชาติเป็นยังไงได้กลิ่นหอมตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย
月色在却影满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴。
อ่ะมา
คุณจะไปงานสัมมนาธุรกิจโฮมสเตย์ที่หวงซานวันไหนเหรอ
วันศุกร์
งั้นผมไปส่งคุณไม่ได้นะวันพฤหัสอะผมต้องไปคุยเรื่องลงทุนที่ปักกิ่งอะ
งั้นก็แยกย้ายกันทำงาน
อืม
อ๋อคุณไม่ต้องจองตั๋วให้ฉันหรอกนะค่าใช้จ่ายนี้ต้องใช้บัญชีรวม
อืม โอเค ตอนนี้ทุกอย่างต้องทำตามกฎนะ
ดาวเต็มฟ้าเลย
คุณว่า ดาวดวงไหนคือยายของคุณเนี่ย แล้วดวงไหนคือเฉินหนานซิงอะ ดวงไหน คือแม่ของผมอะ
听落雨掉进寂静的森林，看夕阳之下远山的风景。
ไม่รู้สิ ทำไมเหรอ
无言的水滴，
ผมหวังว่า
悄悄地阴雨渐入了眼睛，
เวลาจะหยุดเดินที่วินาทีนี้ วินาทีนี้
世界像一座
พวกเรากำลังเข้าใกล้ความสุขอย่างไม่จำกัด
安静的岛屿。
งั้นก็ให้เวลาหยุดเดิน พวกเรานับ1 2 3
หยุดได้จริงเหรอ
ฉันว่าได้
云朵的倒影，
งั้นลองดู
月色的却影，满天的繁星，
1
迷失的脚步
2
2
也
3
3
慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云。
เวลาไม่มีทางหยุดเดิน ความสุขไม่มีวันสิ้นสุด
去有风的地方，
เมฆครึ้มเข้าปกคลุม
遇见你。
เดี๋ยวลมก็พัด